ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวพฤหัสของคุณนั้นก็ได้โคจรโยกหน้าลัคนาราศีและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่เอ้ยไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่เลยเว้ยชาวลัคนาราศี ธนูนะครับต้องบอกว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสนั้นต่างโยกหน้าลัคนาราศีของคุณและดาวอีก4ดวงก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินดาวพุธเจ้าเรือนการงานดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะบริวารดาวทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินทั้งสิ้นสรุปง่ายๆแล้วกันในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่ตัวของคุณเองนั้น จะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลุยในเรื่องของการงานอย่างมาก ต้องลุยมันมีเรื่องที่ทำให้คุณเองนั้นต้องจัดการต้องลุย เพื่อให้เกิดความสำเร็จผลขึ้นมาและหนึ่งในสิ่งที่คุณจะต้องทำนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคืองานที่เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาอุ้มสมผู้หลักผู้ใหญ่เขาผลักดันมาให้ตามอิทธิพลของดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่ไปอยู่กับดาวพฤหัสเลยผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะอยากให้คุณรับผิดชอบงานบางอย่างซึ่งเขามองแล้วว่าคุณเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดและคุณน่าจะทำได้ดีที่สุดซึ่งมันก็ดีสำหรับคุณจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณเองนั้นจะเหนื่อยไม่น้อยนะดาวไปอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงก็จริงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณเองนั้นจะต้องจัดการกับสิ่งรอบๆข้างรอบๆตัวหลายๆอย่างในเรื่องของการงานและการเงินถึงแม้ว่าดาวการเงินไปดาวไปอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงนั้นหมายความว่าคุณจะหาเงินหาทองได้เยอะแต่รายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางก็มีตลอดนะครับไม่ได้น้อยนะวันจันทร์และวันอังคารถือเป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการงานอย่างมากไปดูเถอะจะมีการดีลงานดีๆเข้ามาในวันจันทร์และวันอังคารจะมีความสำเร็จในเรื่องของงานหรือได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ดีในวันอังคารหรือสิ่งที่คุณริเริ่มมาก่อนหน้านี้น่าจะขยับดีขึ้นจากวันจันทร์อังคารในสัปดาห์หน้าเลยวันพุธจะแฮปปี้เรื่องความรักอาจจะมีการติดต่อปฏิสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ พุธพฤหัสก็ชิลๆไปได้เรื่อยๆแต่ วันศุกร์อาจจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดในเรื่องของงานเล็กน้อย เสาร์อาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้น ฉะนั้นภาพรวมๆตรงนี้ในสัปดาห์หน้านี้ถ้าเอากันแบบง่ายๆแล้วกันนะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภาไปอยู่กับดาวพฤหัส ชาวลัคนาราศีธนูจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก จากงานของคุณจากสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่ทำให้คุณนั้นได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีอธิบายความตรงนี้นะครับขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงว่าในสัปดาห์หน้านี้ การดีลงานต่างๆนะครับขอให้คุณได้รู้ไว้ว่า นะครับสิ่งที่คุณคุยด้วยมันมีโอกาสจะสำลิดผลได้ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว คุณอย่าไปมองงานแค่งานที่ดีลกันช่วงสั้นๆงานที่ดีลกันแล้วหวังผลได้ในระยะยาวก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงฉะนั้นถ้างานมันมีการดีลกันในลักษณะนี้ชาวธนูต้องใจเย็นนะครับอย่าไปมองที่ตัวเงินอย่างเดียวบางทีต้องมองผลประโยชน์ในระยะยาวๆไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาธนูมีทั้งสุขทั้งทุกข์เข้ามาในเรื่องของความรัก คนโสดจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมายหรือจะไม่โสดก็ตามเถอะจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมายก็ดาวความรักไปอยู่กับดาวทั้ง 3-4 ดวงอ่ะ ถูกไหมล่ะมันก็เนื้อหอมเป็นธรรมดาแต่ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยมันก็จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดขึ้นมาเหมือนกัน ก็พยายามนะครับชาวลัคนาราศีธนูพยายามบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะครับจะได้ไม่จุกจิกกับเรื่องเหล่านี้ นะครับส่วนคนที่ยังโสดเมื่อกี้บอกไปแล้วจะมีคนมาชอบมาถูกใจมากมาย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในความหมายของดาวพุธ ที่ไปอยู่ในเรือนการเงินก็หมายความว่าคู่ครองจะนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้ แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองไว้นิดหนึ่งเพราะว่าธนูดาวที่ไปนำหน้าอยู่ 3-4 ดวงบางทีก็ทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี